มีกบอยู่ฝูงหนึ่งได้มาร่วมแข่งขันเพื่อปีนขึ้นไปบนยอดไผ่ที่สูงชะลูดสุดสายตา กลุ่มชนชาวสัตว์ป่ามากมายมาชมและมาเชียร์การแข่งขันในครั้งนี้ โดยการแข่งขันเริ่มต้น ไม่มีใครเชื่อว่าเจ้ากบเหล่านั้นจะปีนขึ้นไปจนถึงยอดไผ่ได้ มีเสียงพูดลอยๆจากหมาป่าบอกว่า ไม่มีทางที่เจ้ากบพวกนี้จะปีนขึ้นถึงยอดไผ่ได้หรอก มันยากซะขนาดนั้น ขณะที่กระต่ายก็พูดว่า ฉันยังมองไม่เห็นแววชนะของกบตัวไหนสักตัว เพราะเสามันสูงเกินไปแล้วก็ลื่นมากด้วย กบนักแข่งเหล่านั้นเริ่มต้นปีนเสา เวลาผ่านไป เจ้ากบตัวน้อยเหล่านั้นก็เริ่มร่วงหล่นลงมาทีละตัวสองตัว กบบางตัวส่งเสียงตะโกนว่า มันยากเกินไป ไม่มีใครทำได้หรอก กบน้อยส่วนใหญ่จึงเริ่มเหนื่อยและยอมแพ้ แต่ก็ยังมีกบตัวหนึ่งยังคงปีนด้วยความมุ่งมั่น เจ้ากบตัวนี้ไม่ยอมแพ้ มันตั้งหน้าตั้งตาปีนสูงขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดมีเพียงมันตัวเดียวที่ปีนขึ้นยอดไผ่ได้สำเร็จ กบทุกๆตัวอยากรู้จังเลยว่า เจ้ากบน้อยตัวนี้มีพลังในการปีนสู่ยอดไม้ที่สูงนั้นได้ยังไง จึงพากันกรูเข้าไปสอบถามข้อสงสัยมากมายหลั่งไหลถาโถมเข้าไปที่กบน้อยผู้ชนะตัวนี้ แต่ก็ไม่มีคำตอบใดๆหลุดออกมาจากปากของเขา แม้แต่คำตอบเดียว ใช่แล้วค่ะ เจ้ากบน้อยตัวนั้นมันหูหนวก คนเราบางครั้งเวลาจะทำงานใด ๆ ให้ประสบความสำเร็จ เราอาจจะต้องทำเป็นหูหนวกเหมือนกบน้อยตัวนั้นบ้าง เลิกฟังเสียงทางลบ เสียงอะไรๆที่ทำให้เรารู้สึกท้อถอยหรือขาดพลัง จงฟังความคิดเชิงบวก เราจะมีพลัง เมื่อมีพลังก็จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกับเจ้ากบน้อยหูหนวกตัวนั้นนั่นเองค่ะ